โอ้มื้อนี้คือออกมาแต่เช้าแท้น้อมาหา ออกมาแต่เช้าเลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้งานจากรอบอยู่ว่าซั่น โอ้มาหาได้งานแล้วครับ ได้ Amazon Cafe โอ้มาหาได้งานแต่เช้าเลยเหรอครับ โอ้ ของแท้ของแท้มาหา บอกแล้วต้องออกมาแต่เช้าแบบนี้แหละจะได้งาน
ที่เดียวกันหรอก
โอ้วันนี้ไม่ได้จองรอบงานเด้งเลยเหรอครับ
เพิ่งจะได้ตัวแรก
โอ้ สวยสวยสวยนู่นน่ะรอแล้วน่ะเรียบร้อยแล้วร้านค้าดูร้านค้าครับร้านค้าก็ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ <laughs> นะ นะ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าไม่ใช่ออเดอร์ผม
มือถืออย่างงี้ด้วยมือถืออย่างเงี้ย
Action
เข้าออกซูมเข้าออก
ลาบหมูครับลาบหมู มาเด้อ ไป ข้าวแห้ง
เอาเอาไปทางมือได้ไหม
หายข้าวยัง
ลาบหมูที่ไหนเนี่ย
ไปส่งซอยไอ้กันนะ ไปส่งซอยพระรามสามสามห้าสามซอยทุ่งเจริญนะ
อ๋อเหรอ